สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาใส่กระจกข้างครับผม ของ โตโยต้ารถตู้นะผมก็จะมีน็อตยึดสามตัวนะแต่ว่าตรงนี้มันเสียนะผมมันหวาน อันนี้สายไฟเขาแต่งนะแต่งไฟนะผมไม่เกี่ยวกันนะอันนี้ปลั๊กมันนะครับผมเราก็จะแย่ แย่สายเข้าไปครับผม
แม็กซินัม
แย่สายเข้าไปแล้วก็เอียง เออ เออ เออเออ ไม่ไม่เข้าอ่ะ
ไม่ตรงรูอ่ะ
เราต้องเอียงปลายเข้าก่อน
มันไม่ตรงรูเนี่ย ดึงขึ้นดิ
อ่ะอ๋อ อ่ะ ดันไว้เอาดันไว้ให้หน่อย ดันไว้นะ
อืม
เดี๋ยวร่วงนะ โอ้อันนี้ชนกระจกเขา เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ยึดน็อตนะครับผม อ่าปล่อยเลย
อืมอ่า
อาถ่ายถ่ายตรงนี้ดิ
อืม
ถ่ายกล้องแย่มาดิ
มองไม่เห็นเลย มันกลับหัว
แล้วก็ยึดน็อตสองตัว ไอตัวที่สามอยู่ตรงนี้ เสียนะครับผม หันไม่ออก เป็นไง เรียบร้อยดีไหมข้างหน้าเนี่ย
อืม
มีน็อต อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง อ่ะครับ กด
เออ ครับพอดี
ผ่าน โอ้ยไป
พับอีก
ครับ ครับ ผ่าน
แล้วศาสตร์แล้วฟังได้ไหมวะ ไอ้ภาพไหนวะ ภาพมาฟังได้ไหม เออ
ไป สายตัว
ก็เปลี่ยนหรอ ไอ้ตัวระยะอันนั้นมัน
อ๋อมันหลายกว่าอ๋อ
หลายกว่าดิ
โอเค ทางไว้ทางไว้ ทางไว้ โอเคเหลือสายนี่
ใส่อะไร
เดี๋ยว
ไปติดบ่
สายเดี๋ยวเราหางปลามาใส่เพราะว่า เดี๋ยวเราได้ถอดอีกเรา
เพราะว่าช่างเดิมนี่แหละครับทำไว้ครับ
ขี้เกียจวัดกี้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราได้ถอดอีก
ต่อไว้จนแกะมาได้
จะได้ถอดง่ายๆ เอาไปหางปลากัน เรื่องใหม่นะ